สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในโหมดปฏิบัติการสายฟ้านะครับของเกม Dragon Raja นะหรือเรียกง่ายๆก็คือโหมดโดดร่มนะครับคือโหมดเนี้ยมันจะมีระบบ rank ด้วยนะ ผมลองเล่นมาหลายๆตาแล้วคือตอนนี้ผมเก็บจน rank ผมประมาณ ไม่ใช่ rank ดีแต้มผมประมาณ 800 นะครับแล้วยิ่งแต้มผมเยอะเหมือนจะยิ่งเจอกับคนที่โหดๆเหมือนกันนะครับก็ประมาณเกม PUBG อะไรประมาณนี้ครับยิ่งเราเก็บแต้มได้เยอะใช่ไหมคือเราก็ยิ่งเจอคนโหดๆเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอน trick เพิ่มเติมนะครับคือผมได้ไปลองเล่นมาเยอะมาก คือผมติดงอมแงมมากอ่ะผมก็จะมาบอก trick ต่างๆ ที่ผมพอจะเล่นมาแล้วก็รู้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกนะ รอโดดร่มก่อน โอเค เนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมทุกคนดู map ขวามือนะครับ พอถึงถนนปุ๊บเนี่ย พอเราจะถึงถนนปุ๊บให้เรากดโดดเลยครับ คือตอนเนี้ยผมจะไปเมืองนี่ครับซากปรักหักพังทุกคนเห็นปะคือผมจะไปถึงตรงนั้นอะโดยที่ผมไม่ต้องแบบล่อนเลยครับ คือผมจะถึงพื้นพอดีเป๊ะ เพราะว่าคือผมได้ทำการโดดหลายรอบแล้วก็ลองวัดระยะอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าใครลงมือเดียวกับผมนะ ให้โดดตั้งแต่เครื่องบินถึงถนนเลยนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมแล้วก็พอลงมานะครับ มันจะมีกล่องยาวกับกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมให้เราเก็บกล่องยาวก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องยาวเนี่ยจะเป็นกล่องอาวุธนะครับ แต่กล่องสี่เหลี่ยมจะไม่ใช่นะ นี่ครับ เนี่ยให้เราเก็บกล่องยาวๆแบบนี้ก่อนครับ มันจะเป็นกล่องอาวุธนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเก็บกล่องที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ เพราะว่ามันชอบมีคนมาลงกับเราไง ถูกไหมเฮ้ย ปืนส้ม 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 โอเค เก็บ นี่ โอเค กล่องยาว เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นก่อนเฮ้ย ผมได้ปืนส้มมาแล้วผมก็ได้ไอ้นั้นด้วยว่ะ ได้เป็นแหวน สร้อยส้มด้วย ตรงนี้ไม่มีกล่องส้มเหรอ โอเค ทุกคนนะผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ย อันนี้คือกล่องสี่เหลี่ยมที่มันไม่ drop อาวุธ ส่วนกล่องยาวๆแบบนี้เห็นป่ะสีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่ากล่องยาวๆแบบนี้จะ drop อาวุธนะ ถ้าเราลงมาให้เราเก็บ เฮ้ย มีคนลงกับผมด้วยเหรอ นี่ครับ อุ้ยอุ้ย เอามา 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 พี่อาวุธส้มน้อง พี่อาวุธส้ม นี่ครับ ซอยมัน ซอย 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 ทำไมผมไม่เห็นว่า อุ้ย ทำไมผมไม่เห็นว่ามันลงกับผมอะโอเค ล่วงไปหนึ่งครับ ยา เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเก็บเสร็จปุ๊บ ถ้าเราฆ่าเสร็จปุ๊บ ให้เราเพิ่มเลือดก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งห่วงของนะ โอเค ผมทำการเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มไป เพิ่มไป แล้วก็อาหารเนี่ยต้องกินให้เต็มไว้ตลอดนะครับ ไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าอาหารมันจะเป็นตัวเพิ่มเลือดเราตอนที่เราไม่มีเลือดนะครับ เอ๊ะ ทำไมผมเก็บ แป๊บนึงผมจะเก็บเสื้อ เอ้า ผมไม่มีเสื้อใส่ โอเค แล้วก็สำหรับของแต่ละอย่างเนี่ย คือ op มันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ คือเราต้องดู op ของให้ดีๆนะ เดี๋ยวผมจะลองหาของถ้าของมันเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าของไหนที่มันเข้ากับตัวเรา ของไหนที่มันไม่เข้ากับตัวเรานะ นี่ครับ กล่องยาวๆแบบเนี้ยคือกล่องอาวุธ แต่ถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนั้นนะ คือกล่องที่พวก drop พวกยา พวก op ต่างๆ แล้วก็พวกขนม ถ้าทุกคนสงสัยว่า op คืออะไร op คือ skill ที่เอาไว้ใช้เสริมครับ skill ที่มันอยู่ข้างๆหมวกอ่ะ นี่แหละครับคือ op โอเคได้ดาบ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น combo ดาบกับปืนส้มแล้วกันนะ ผมขอทิ้งอันนี้ก่อน ดาบใหญ่โอเคเอาไว้เป็นดาบใหญ่กับปืนส้มนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูคือตอนนี้ผมมีสร้อยส้มอยู่2เส้นถูกไหมสร้อยส้มเส้นนี้บวกอัตราหลบหลีก 14% สร้อยส้มตัวเส้นนี้บวกอัตราแม่นยำ 6.1% เห็นไหมครับคือของเหมือนกันจริงสีเหมือนกันเต๊ะเดะ <laughs> แต่ว่าคือออฟมันไม่เหมือนกันครับถ้าเราได้ของมาหลายๆอย่างเนี่ยคือเราต้องดูด้วยนะว่าออฟอันไหนอ่ะมันเข้ากับตัวเรามากที่สุดนะครับโอเคผมเปิดก่อนได้ผลึกมาผลึกนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีใช้นะครับมันจะเป็นของที่เอาไว้ปลดล็อก skill 3เรา ทุกคนเห็นนี่ครับอันเนี้ยมันจะเอาไว้ปลดล็อก skill ปืนเรานะครับทุกคนเห็น skill ปืนผมไหม skill ที่3ผมอะสามารถใช้ได้แต่ว่าถ้าผมไม่มีผลึกเห็นไหมครับ skill 3ผมจะไม่สามารถใช้ได้นะไอ้ผลึกพวกนี้มันจะเอาไว้เป็นการปลดล็อก skill 3ของอาวุธส้มนะครับมันจะมีแค่อาวุธส้มนะครับที่มี skill 3ถ้าเป็นอาวุธสีม่วงจะไม่มี skill 3อาวุธสีฟ้าจะไม่มี skill 3นะครับคือเราต้องมีอาวุธส้มเท่านั้นนะถึงจะสามารถใช้ skill 3ได้แล้วก็เราต้องมีของที่เอาไว้ปลดล็อกด้วยนะครับพวกผลึกพลังงานอะไรประมาณนี้ นี่เห็นไหมอันนี้คือกล่องอาวุธกล่องยาวกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนั้นนะคือจะกล่องพวกอาหาร ที่ผมได้แล้วเอ้ยชุดส้มสวย โอเคผมได้ดาบมาเหมือนกัน2อันแล้วผมไปดูออฟมันนะว่าออฟอันไหนมันดีกว่ากันแล้วก็เดี๋ยวผมจะคัดเลือกเอาอันที่ผมใช้นะครับ ผลึกพลังงานโอเคเก็บครับส่วนผลึกพลังงานอันเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีผลึกพลังงาน2แบบนะอันเนี้ยครับจะเอาไว้ใช้กับอาวุธดาบกับของ assassin แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยจะเอาไว้ใช้กับปืนครับปลดล็อก skill 3นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านของอันนี้ก่อน อันนี้ แรงความแค้นปีศาจเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 80% โจมตี ต้องเทพกว่านี้สิโจมตีทั่วไปแฝงไฟฟ้าคืออะไรวะเฮ้ยมีคนมาเวรละ โอ้ย bot แล้วก็เกมนี้มันมี bot ด้วยนะครับวิธีดู bot ง่ายๆนะครับคือถ้าเราบวกกับ bot ถ้า bot มันจะตาย bot จะไม่หนีเรานะแต่เฮ้ย ทำไม bot มีของส้มวะปกติ bot ไม่มีของส้มนะโอเคถ้า bot เวลา bot มันบวกกับเราเนี่ยครับคือถ้ามันเป็น bot มันจะไม่หนีเรา มันจะบวกจนตัวมันตายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนเนี่ยคือคนมันจะกระโดดหนีเรานะตอนที่มันจะตายอย่างเงี้ยก็คือธรรมชาติของคนทั่วไปแหละ โอเค ผมเก็บของก่อนเดี๋ยวผมขอคัดเลือกของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสอนออฟแล้วกัน อย่างของอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นอัตราคิ 14% ผมก็จะทิ้งอัตราแม่นยำไปอันนี้ผมทิ้งอย่างอันนี้มันจะเป็น ความแรงแค้นของปีศาจ ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่ม 80% ส่วนอันนี้จะเป็นโจมตีทั่วไปมีโอกาสแฝงไฟฟ้า 20% ใช่ไหมผมก็จะเอาอันนี้ทิ้งเพราะว่าไฟฟ้ามันจะช็อตแล้วจะทำให้ศัตรู stun ครับมันเป็นเหมือน ulti ของดาบเวลาเราเล่นดาบในแบบ map ทั่วไปอะไรประมาณนั้นอะ โอเคผมเก็บก่อน ไม่ได้ของอะไรดีๆเลย แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ถ้าเวลาเราเวลาเหลือนะอุ้ย red zone มาเมื่อกี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วทุกคนคือผมฆ่าไป5ตัวแล้วเหลือ20คนของส้มผมเต็มตัวเลยแม่ง red zone ลงหัวตาย ผมโคตรเซ็งเลยโอเคแล้วก็เวลาเราถ้าเราเวลาเหลือนะครับให้เราดู orb เนี่ยให้เราดู orb ของตัวเองไว้นะว่า orb เราเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหมเอฟเฟกต์รักษาอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเราได้เก็บถ้าเราเก็บของส้มได้มาเราก็ดูของส้มที่เราได้ใหม่ครับคือมันจะได้ไม่เสียเวลานะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอดู map ก่อน โอเค red zone อยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเราวิ่งหาคนบวกไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีคนแบบมีคนมาเดี๋ยวผมจะสอน combo ระหว่างนี่ครับดาบใหญ่กับปืนใหญ่นี่มันจะมี combo อยู่นะครับคือมันจะ stun ได้2รอบคือถ้าใครเล่นอาวุธชิ้นเดียวนะครับผมแนะนำให้เล่นอาวุธ2ชิ้นนะเพราะถ้าเราเล่นอาวุธแบบอันเนี้ยคือเรายิงจน skill 1 skill 2หมดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นดาบครับแล้วเราก็ใช้ skill ของดาบนะมันจะดีกว่าใช้แบบอาวุธเดียวนะครับผมลองเล่นหลายรอบแล้วแล้วก็มันจะมี combo หลาย combo นะครับที่ผมลอง combo ของอาวุธนะที่ผมลองใช้แล้วมัน work มากก็จะเป็น combo ดาบเล็กดาบใหญ่ครับคือมันโหดมากมันเข้าถึงศัตรูได้ง่ายมากแล้วก็จะเป็น combo ดาบเล็กกับปืนเล็กนะครับ combo เนี้ยโหดผมคิดว่าโหดสุดแล้วล่ะแล้วก็จะเป็น combo ดาบเล็กกับ อาวุธของ assassin นะครับเพราะว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับอาวุธ assassin ส้มเนี่ย ulti มันแรงมากคือแรงกว่า ulti ของปืนเล็กอีกนะแรงแบบแรงจะจัดคือเวลาเรามี ulti ของ assassin ส้มulti ของ assassin อาวุธของ assassin กับอาวุธของดาบเนี่ยมันจะใช้รวมกันถูกไหมแล้วอย่าไปใช้ ulti ของดาบเล็กครับเพราะว่าดาบเล็กเนี่ยมันไม่ค่อยโหดแต่ว่าเราเก็บผลึกไว้ใช้เป็น ulti ของ assassin ดีกว่านะเพราะว่า ulti ของ assassin เนี่ยมันแรงมากให้เราเข้าไปที่ตัวของยังไงอะของศัตรูแล้วเราก็ใช้ ulti ของ assassin ลงหัวมันจากนั้นเราก็คอยใช้ combo skill ดาบต่อครับมันเป็นอะไรที่โหดมากๆนะสำหรับ combo นี้นะแต่ว่าอุ๊ยมีคนมา โอเคอันนี้น่าจะ bot อุ๊ย bot หรือคนเนี่ยอุ้ย2คนด้วยเว้นแล้วเว้นแล้ว อุ้ย bot หมด bot หมดโอเคอย่างนี้ลองง่ายครับเห็นปะคือ bot มันจะบวกจนตัวตายครับถ้าคนมันจะไม่บวกจนตัวตายนะ โอเคผมปั๊มยาก่อน เหมือนเดิมครับ ถ้าเราฆ่าปุ๊บเราปั๊มยาเราอย่าเพิ่งห่วงของแล้วเราค่อยมาไล่เก็บของที่หลังเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยสำคัญกว่านะ เหลือ16คนครับแล้วก็ถ้าเดี๋ยวผมจะอธิบายในตอนที่ผมเหลือคนน้อยๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เห็นภาพเลยเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน โอเคครับเรารีบเก็บของเราก็รีบไปครับกระเป๋า3ผมมีแล้ว assassin ผมมีแล้วโอเคผมขอวิ่งขึ้นไปเคลียร์ของก่อนเดี๋ยวมีคนมาแล้วผมจะยุ่ง ขอแค่อาวุธส้มเล็กมาเพราะว่าผมชอบใช้อาวุธส้มเล็กมากกว่านะอาวุธที่มันเป็นปืนส้มเล็กอะครับ ดาบนี่ก็ผมชอบใช้ปืนดาบส้มเล็กเหมือนกันโอเคผมเฮ้ย ไม่มีคนมาเปิดกล่องส้มเหรอ โอเคเราเปิดเหมือนเดิมนะครับถ้าลงมาให้เราเปิดกล่องส้มๆเนี่ยกล่องยาวๆอย่างเงี้ยที่มันเป็นกล่องยาวคือกล่องอาวุธถ้าเป็นกล่องเหลี่ยมๆงั้นอ่ะคือไม่ใช่อาวุธนะทุกคนนี่ไงผมได้ดาบเล็กว่ะโอเคเก็บอันนี้มาด้วยเฮ้ยเก็บชุดโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันโอเคผมจะเอาดาบใหญ่ทิ้งนะผมจะเอ้ยดาบใหญ่หรือดาบเล็กดีวะ ผมใช้ combo ดาบใหญ่กับเล็กให้ทุกคนดูดีไหมวะคือมันโหดมากๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้ท้ายวงแล้วกันครับเพราะว่าท้ายวงมันจะ combo ได้โหดกว่านะแล้ว combo ระหว่างดาบใหญ่กับดาบเล็กเนี่ย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใช้เป็นปืนกับดาบใหญ่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมอ่าน skill ก่อนนะครับอย่างอุ้ย มีคนมา อุ้ย bot อีกอะโอเคสบายครับอย่างเนี้ยคือ ถ้าคนเล่นบ่อยๆแบบผมเนี่ยคือจะรู้เลยนะครับว่าตัวไหนเป็นปืนหรือตัวไหนเป็น bot เนี่ยคือมันดูง่ายมากคือมันดูแบบ อันนี้อาวุธส้มของอะไรอะ เก็บมาก่อนอ๋อเป็นสร้อย โอเค ผมจะเคลียร์ของนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมมันอุ๊ย ตกใจนึกว่าคนมาอย่างอันนี้ผมมันเป็น เอฟเฟกต์รักษา 20% ใช่ไหมอันนี้เป็นเอฟเฟกต์รักษา อันนี้ลด damage เห็นไหมครับแค่นี้มันก็ไม่เหมือนกันแล้วผมจะใส่เป็นลด damage แล้วกันอุ้ยวง <laughs> อยู่ขอบวงเห็นไหมครับคือเราต้องดู op ของให้มันดีๆครับไม่นั้นเราจะแบบคือเราจะเสียแบบเสียของที่มันแบบดีๆไปอันนี้อัตราคริ 14.1 อันนี้ damage คริ 13.2 ก็แล้วแต่ครับเราอยากได้อัตราคริหรือ damage ครินะผมก็เอาเป็น อัตราคริแล้วกันทิ้งอันนี้ไปครับแล้วก็อันนี้เพิ่ม damage คู่ max เลยว่ะแต่ว่า ผมจะใช้เป็น แล้วผมใช้ combo ของดาบเล็กกับ assassin ให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนมาทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ combo นี้นะครับเป็น combo อาวุธ assassin กับอาวุธดาบเล็กไหมเนี่ย ใช่ไหม ใช่กับอาวุธดาบเล็กครับคือมันโหดมากเลยนะทุกคนเห็น skill 3ของดาบนี่ปะทุกคนอย่าใช้นะครับให้เก็บไว้ใช้ SR ulti ของ assassin นะครับเพราะว่ามันจะใช้ผลึกอันเดียวกันนะครับมันจะใช้ผลึกอันเนี้ยเหมือนกันเห็นไหมทุกคนมันคือเลข3มาเนี่ยทั้งดาบทั้งอันนี้เลยอะคือ ulti ของดาบเล็กมันไม่ค่อยโหดครับแต่ว่า ulti ของ assassin เนี่ยคือลงหัวทีนึงคือแรงมากแล้วก็ถ้าเรามี op เยอะๆนะครับให้เราเปลี่ยน op ด้วยวิธีเปลี่ยน op นะครับให้กดที่รวดเร็วแบบนี้นะคือเราจะสามารถเปลี่ยน op นะครับคือเราต้องดู op ที่มันแบบดีๆกับเรานะ op ที่ดีๆที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น op หยุดเวลา8วิ แล้วก็เป็น op ไฟแล้วก็เป็น op ที่มันเตะศัตรูครับคือ op นั้นนะโหดมากแล้วก็ประมาณ3 op เนี่ยครับแล้วก็เป็น op ป้องกัน op เพิ่มโจมตีอะไรประมาณนี้ทั่วไปนะที่มันโหดๆนะ โอเคตอนนี้ผมก็เหลือ8คนแล้วเราก็พยายามอย่าไปกลางไฟมากนะเพราะว่ายิ่งคนน้อยๆครับมันจะยิ่งเจ้าเล่ห์กันคือผมเหลือจนแบบทุกคนแบบวงบีบแบบคือบีบมาเรื่อยๆจนมันสุดแล้วอะแค่นั้นนะแบบบีบมาจนแบบเหลือหินก้อนเนี้ยคืออยู่กัน4คนอะทุกคนแบบบวกกันอยู่แบบนั้นอะคือมันไม่มีใครกล้าเข้า <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้าใครก่อนเพราะว่ามันกลัวโดนแจมครับบีบจนเรื่อยๆจนแบบเหลือผมก็อีกคน2คนสุดท้ายอะแล้วไอ้คนนั้นอะคือมันเลือดเหลือน้อยแต่ผมเลือดเหลือเยอะไงแต่ว่ามาใช้ เป็นอันเนี้ยครับที่มันเป็น skill เสริมอะผลักผมออกวงอะแป๊บเดียวผมตายเลยคือผมตั้งแต่นั้นผมเรียนรู้มาเลยว่ามันดีขนาดไหนนะถ้าใครมีก็เอาไว้ใช้ท้ายๆวงครับเพราะว่าวงแรกๆเนี่ยมันคือผลักศัตรูออกไปแล้วก็ต้องไปไล่ตีมันอะหรือว่าไม่นั้นก็เอาไว้ใช้เวลาหนีครับถ้ามันมาล้วงเราเราก็ผลักออกไปนะมันจะผลักไปได้15เมตรนะแล้วเราก็รีบวิ่งหนีครับประมาณนั้นนะ โอเค ตอนนี้เหลือ7คนแล้วครับ เดี๋ยวเราโอเคเหลือ6คนแล้วถ้าเหลือ4คนปุ๊บเราต้องรีบแจมนะครับคือ โอเควงมาทางนี้เหลือโอเคครับเหลือ4คนแล้วอุ้ยทำไมอ๋อเนี่ยเห็นปะไอ้นั่นฆ่าปุ๊บไอ้นี่ฆ่าต่อเลยคือมันแจมเรื่อยๆนะคือถ้าเหลือ4คนปุ๊บทุกคนเราห้ามบวกกับคนอื่นนะครับคือเราให้คู่หนึ่งมันบวกกันเสร็จปุ๊บพอคู่หนึ่งมันบวกกันเสร็จมันจะมีตัวไปแจมถูกไหมเราก็ค่อยไปแจม คนหลังสุดครับมันจะมีโอกาสชนะมากที่สุดนะโอเคตอนนี้เหลือ3คนแล้วผมต้องหาอีก2คนนะให้อีก2คนเนี่ยมันบวกกันครับแล้วผมก็ค่อยเข้าไปแจมนะคือทำยังไงก็ได้ครับเราห้ามบวกก่อนอ่ะเพราะว่าถ้าเราบวกก่อนอีกตัวมันจะมาแจมเราคือเราจะตายง่ายมากนะ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น combo assassin กับ combo ดาบให้ทุกคนดูนะครับว่ามันโหดขนาดไหนทุกคนโอเคผมขอโอเคอาหารผมไม่มีแล้วเดี๋ยวผมกินก่อนแต่ว่ายาผมยังมีอยู่ ผมคิดว่าอีก2คนมันน่าจะเล่นแบบแอบๆเหมือนกันนะมันก็คงจะล้อแบบให้ใครแบบให้คู่สักคู่ไม่ผมก็อีกคนอะไรประมาณนี้บวกกันแล้วค่อยมาแจมอะไรประมาณนี้คือทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอะว่าแบบคือถ้าเหลือคนน้อยๆปุ๊บเราต้องรอแจมเราห้ามแบบไปบวกไม่นั้นมันจะมีคนอื่นมาแจม เราก็ต้องอยู่หลังต้นไม้หลังหินนะยิ่งหลังหินมันจะยิ่งดีนะครับหลังหินเนี้ยคือศัตรูจะไม่เห็นเรานะมันจะเห็นแค่ bug ครับเหมือนอาวุธของ assassin อ่ะมันจะ bug นะถ้าเวลาคนแอบแม่งจะเห็นนะครับ โอเคตอนนี้ผมขอรอก่อนรอมันบวกกันเดี๋ยวเราจะไปแจมนะโอเคครับทุกคนตอนนี้มันบวกกันตายแหละ ผมไม่รู้ด้วยว่ามันบวกกันตรงไหนคือผมไปแจมไม่ทันไงผมคิดว่ามันไม่ได้บวกกันตอนนี้เราต้องรีบหาตัวแล้วครับผมไม่รู้ว่าคืออีกตัวมันน่าจะปั๊มยาเสร็จแต่ว่าผมกลัวมันจะของเยอะกว่าเอ้ยนี่ไง ผมเจอแล้วครับ อุ้ยนี่ไงทุกคนมันยังไม่ปั๊มยาอุ้ยผมไปกดใช้ โอเคชนะตัวสุดท้ายเป็นบอทครับ <laughs> ตัวสุดท้ายเป็นบอทผมชนะแบบง่ายๆเลยคิว6ตัวก็ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าถ้าแชมป์ปกติมันจะฆ่าประมาณ 8-9 ตัว 10 ตัวยังไงครับอย่างน้อยก็ต้อง8ตัวขึ้นนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มาสอนเทคนิคหลายๆอย่างนะครับตั้งแต่วิธีโดดร่มวิธีเก็บกล่องลงมาให้เก็บกล่องยาวก่อนแล้วก็วิธีดู op ต่างๆวิธีดู skill เสริมแล้วก็ combo ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับคือเราก็เอาไปค่อยๆปรับเล่นกันนะครับเพราะว่าผมก็ลองเล่นนี่ทุกคนนะผมจะเปิดเหรียญผมเห็นไหมคะ <laughs> ผมมี13เหรียญแล้วอะแล้วก็ยศนี่ครับนี่ครับยศ
I dream of starting a business selling sunscreen.
เนี่ยครับมันจะมีของระดับ rank อยู่นะครับ
Very famous nudist beach there.
เราผมจะเปิดให้ทุกคนดูเห็นป่ะมันจะมีเป็นคะแนน rank อยู่อะคือตอนนี้คะแนนผมประมาณ890แล้วมันก็ยิ่งเจอคนโหดๆแบบเดียวกันนะถ้าใครอยากเล่นกับคนโหดๆอยากเล่นสนุกสนุกก็รีบๆเล่นครับ rank มันจะเยอะนะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะถ้าผมสอนแบบไม่ละเอียดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเล่นไปสอนไปไงโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน